มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่า ทอม ทำหน้าที่เป็นเด็กเลี้ยงแกะเขาจะพาแกะไปหากินในทุ่งหญ้ากว้างทุกวันทอมเป็นเด็กที่ขยันและรักแกะของเขามากแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทอมรู้สึกเบื่อหน่ายอยู่เสมอนั่นคือการเฝ้าระวังหมาป่าที่มักจะเข้ามาแอบล่าแกะของเขาในทุกๆวัน ทอมเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับการเฝ้าระวังทุกวันจึงคิดจะทำอะไรสนุกๆเพื่อคลายความเหงาโดยเขาตัดสินใจตะโกนบอกว่าหมาป่าหมาป่าช่วยด้วยหมาป่ากำลังจะมาจับแกะของเรา เสียงร้องของทอมดังไปทั่วทุ่งทำให้ชาวบ้านรีบวิ่งมาช่วยเขาด้วยความตกใจแต่เมื่อมาถึงก็พบว่าไม่มีหมาป่าซักตัวทอมหัวเราะและบอกว่าข้าแค่แกล้งเล่นเท่านั้นเองชาวบ้านรู้สึกโกรธและบ่นว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะทอม แต่ทอมก็ไม่ได้ฟังคำเตือนเขาเบื่อหน่ายกับการเฝ้าระวังและคิดว่าจะทำอีกสักครั้ง สองวันหลังจากนั้นทอมก็ทำเหมือนเดิมเขาตะโกนว่าหมาป่าหมาป่าช่วยด้วยชาวบ้านวิ่งมาช่วยอีกครั้งแต่คราวนี้ก็ไม่พบหมาป่าเลยทอมหัวเราะเยาะอีกครั้งชาวบ้านโกรธมากแล้วก็กลับไป แล้ววันหนึ่งหมาป่ามาเยือนทอมเห็นมันจากไกลๆและตะโกนร้องออกไปว่าหมาป่าหมาป่าช่วยด้วยแต่คราวนี้ชาวบ้านไม่มาเพราะพวกเขาคิดว่าเป็นเพียงการแกล้งของทอมอีกแล้ว หมาป่าจับแกะของทอมไปจนหมดทอมตกใจและเสียใจอย่างมากเขารู้สึกผิดที่เคยหลอกลวงคนอื่นและไม่ยอมฟังคำเตือนของผู้ใหญ่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าการเล่นกับเรื่องจริงจังอาจทำให้ผลลัพธ์แย่กว่าที่คิด